สื่อการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ เนื้อหาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดย นางสาว Panita Seeyo คุณครูโบเองค่ะ เนื้อหาประจำวันศุกร์ที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 27 นะคะ เดือนสิงหาคม สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อจากเมื่อวาน เรายังอยู่ในบทที่ 2 การบวกนะคะ การบวกเลข 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 10 นั่นเอง นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเนื้อหากันเลย เนื้อหาแรกในวันนี้ก็จะเป็นข้อ 2.7 ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการบวก ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ คุณครูก็จะทำให้หนูดูเป็นตัวอย่างก่อน แล้วจากนั้นคุณครูจะให้หนูทำเองนะ ฉะนั้นต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกเติมตัวเลขแสดงจำนวน เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ นักเรียนดูในแถบที่เขาให้มาดูสี่เหลี่ยมช่องแรกช่องนี้ก่อนนะคะ มีแม่มันด้านบนใช่ไหมคะ ที่เขาแบ่งช่องไว้ มีแม่อยู่ด้านบนและแตกเป็นลูกมาด้านล่าง 2 อัน ใช่ไหมคะ ตัวแม่มาตัวจำนวนเต็มที่เขาให้มาก็คือ 4 และเขาให้ลูกมา 1 ตัวก็คือ 0 ฉะนั้น 0 บวกอะไรได้เท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ 0 บวกอะไร 0 มีค่าไหมคะ 0 ไม่มีค่า ฉะนั้น 0 บวก 4 ได้เท่ากับ 4 ด้านล่างเขาบอก 4 เท่ากับ 0 บวก 4 ง่ายๆเลย ดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้แม่เขาให้มา 4 เหมือนกัน ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ให้มาลูกมา 1 ตัวกับอีก 1 ตัวที่เราต้องหา ใช่ไหมคะ 1 บวกอะไรได้เท่ากับ 4 1 ไว้ในใจ ใช่ไหมคะ นับเพิ่ม นี่คือการนับเพิ่ม 1 2 3 4 ครบ 4 แล้วมีนิ้วอยู่กี่นิ้ว 1 2 3 มีนิ้วอยู่ 3 นิ้ว ฉะนั้น 1 บวก 3 เท่ากับ 4 ทีนี้ด้านล่างเขาสรุปเขาบอก 4 เท่ากับ 1 บวก 3 นั่นเอง โอเค พอได้ไหมคะ อีกหนึ่งข้อละกัน ทีนี้ต่อไปด้านล่างนะคะ ต่อไปด้านล่าง อันนี้ในส่วนนี้ที่เหลือให้หนูทำเองนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลย เนาะ ทีนี้หน้าต่อไป ข้อ 2 เขาบอกเติมตัวเลขแสดงจำนวน เห็นไหมคะ เขาให้แม่มาคือข้ออะไรเลขอะไร เขาให้แม่มาคือเลข 8 ให้ลูกมา 1 ตัวคือเลข 2 และให้หาอีก 1 ตัว ว่า2 บวกอะไรได้เท่ากับ 8 2 เอาไว้ในใจ แล้วนับเพิ่มให้ถึง 8 2 3 4 5 6 7 8 มีกี่นิ้ว 5 5 6 6 นิ้วนะคะ ฉะนั้น 2 บวก 6 เท่ากับ 8 หรือ 8 เท่ากับ 2 บวก 6 นั่นเอง ฉะนั้นส่วนที่เหลือให้หนูทำเอง หนูอาจจะทำตอนนี้หรือหนูอาจจะเรียนไปพร้อมคุณครูก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาทำก็ได้ อันนี้แล้วแต่หนูนะคะ ทีนี้ต่อไปเป็นข้อ 2.8 เขาบอกการสลับที่ของการบวก อันนี้เป็นการสลับที่ละ สลับที่ก็คือสลับตำแหน่งตัวเลขแค่นั้นเองนะคะ ผลบวกก็จะได้เท่าเดิม มาดูข้อที่ 1 เขาบอกเติมตัวเลขแสดงจำนวน จากจอากอจาก 4 บวก 1 เท่ากับ 5 และรอแอะและ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 ดังนั้นดออะงอดัง นออะนอนันไม่โทนั้น ดังนั้น 4 บวก 1 เท่ากับ 1 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 5 โอเคไหมคะ อันนี้พอเข้าใจไหม นี่คือการสลับตำแหน่ง โอเคนะ ต่อไปหนูก็ทำเองในส่วนที่เหลือนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้หนูแล้วเนาะ หน้าต่อไป ระบายสีในรูปดอกไม้ ระบายสี ที่ผลบวกเท่ากับจำนวนที่กำหนด อยู่ตรงกระถางต้นไม้นะคะนักเรียน ผลบวกของมันอยู่ที่กระถางต้นไม้ ฉะนั้นให้หนูดู สมมุติคุณครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อ เดี๋ยวนอกนั้นให้ทำเองนะ คุณครูยกตัวอย่างข้อแรก จำนวนเต็มคือ 4 หนูก็มาดูว่าดอกไม้ดอกไหนที่บวกกันแล้วได้ 4 แล้วให้หนูระบายสี มาดู 3 บวก 2 3 บวก 2 ได้เท่าไหร่ 3 ไว้ในใจยกมือขึ้นมา 2 นิ้ว 3 4 5 3 บวก 2 เป็น 5 มีผลเท่ากับ 4 ไหม ไม่นะคะ ฉะนั้นดอกนี้ห้ามระบาย เพราะว่ามันไม่ได้มี 4 เนาะ ต่อไป 3 บวก 1 3 ไว้ในใจ 1 ขึ้นมา 3 บวก 1 เป็น 4 ฉะนั้นหนูต้องระบายดอกนี้ เพราะดอกนี้มีผลรวมเท่ากับ 4 นั่นเอง แล้วมาดูดอกนี้ 1 บวก 3 ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ 3 บวก 1 อันนี้ 1 บวก 3 อันนี้เป็นการสลับที่แล้ว ดูแค่นี้ก็รู้นะคะว่ามันมีคำตอบเหมือนกัน ฉะนั้นดอกนี้ก็ระบายสีลงไปเลย สวยๆ ทีนี้ต่อไป 2บวก3นี่มาดูแล้วเมื่อกี้3บวก2กับ2บวก3ตรงข้ามกันไหมคะ มันตรงข้ามกันนะคะฉะนั้น2อันนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ5เหมือนกันฉะนั้น2ดอกนี้เราไม่ต้องระบายระบายเฉพาะอันที่มันบวกแล้วได้4เนาะ ทีนี้อันต่อไปเป็น7หนูก็ดูว่าเลขตัวไหนดอกไม้ดอกไหนที่รวมกันแล้วได้7แล้วระบายสี โอเคนะต่อไปทำเองนะคะ ส่วนที่เหลือหนูทำเองทำได้อยู่แล้วทีนี้เราไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเป็นข้อ 2.9 เขาบอกว่าสถานการณ์การบวก สถานการณ์การบวกข้อ 1 เขาบอกเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสถานการณ์การบวก เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้หนูแล้วให้หนูวิเคราะห์ว่ามันคือการบวกหรือไม่ถ้าโจทย์นั้นมันคือการบวกให้หนูเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้ามันเลยเห็นไหมคะ โอเคนะ ข้อแรกเขาบอกมีแมว3ตัว แม่ซื้อมาให้อีก2ตัว รวมมีแมว5ตัว มีคำว่ารวมอันนี้เป็นบวกไหมคะ เป็นบวกให้หนูใส่เครื่องหมายบวกด้านหน้าเครื่องหมายถูกด้านหน้าเลยนะคะ ข้อต่อไป มีแมวตัวใหญ่3ตัว แมวตัวเล็ก2ตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็ก1ตัว อันนี้เป็นบวกหรือลบคะ อันนี้เป็นลบนะคะฉะนั้นข้อนี้เป็นลบหนูอย่าใส่เครื่องหมายถูกนะเว้นไว้เลยเว้นไว้เลย ข้อต่อไป มีแมวสีขาว3ตัว แมวสีน้ำตาล2ตัวมีแมวทั้งหมด5ตัวอันนี้บวกหรือลบคะ มีแมวสีขาว3กับสีน้ำตาล2 3บวก2เป็น5เป็นการบวกใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลย ต่อไป มีแมวตัวใหญ่3ตัว แมวตัวเล็ก2ตัวรวมมีแมว5ตัวเนี่ยเจอคำว่ารวมและรู้แล้วนะคะว่าเป็นการบวกใส่เครื่องหมายถูกเลย มีแมวตัวใหญ่3ตัว แมวตัวเล็ก2ตัวมีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่1ตัวดูแค่นี้ก็รู้แล้วถ้ามีมากกว่าหรือน้อยกว่าจะเป็นการลบนะคะจะไม่ใช่การบวกฉะนั้นข้อนี้เว้นไว้เลยไม่ต้องใส่เครื่องหมายนะคะ มีแมวสีขาว3ตัว แมวสีน้ำตาล2ตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาว1ตัวมีน้อยกว่าอีกแล้วฉะนั้นข้อนี้เป็นการลบนะคะฉะนั้นเราไม่ใส่เครื่องหมายใดๆฉะนั้นจะมีแค่3ข้อที่เป็นการบวกฉะนั้นหนูใส่ให้ตรงให้ถูกเหมือนครูนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่2เขาบอก เล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเล่าเองเนาะเดี๋ยวหนูเล่าไม่ได้คุณครูไม่ได้ยิน ฉะนั้นหนูฟังคุณครูนะคะ คุณครูจะเล่าว่า มีเด็กผู้ชาย4คน และ เด็กผู้หญิง1คน รวมคือ บวก รวม มีเด็กทั้งหมด5คน นี่คือสถานการณ์การบวกนะ โอเคไหมคะ อันนี้เป็นที่จอดรถ คุณครูจะแบ่งเป็นรถกระบะกับรถเก๋งเนาะ ทีนี้ครูจะบอกว่า มีรถกระบะ3คัน และรถเก๋งอีก4คัน รวมคือบวก รวมมีรถทั้งหมด7คัน โอเคไหมคะ นี่คือสถานการณ์การบวก ต่อไปข้อ 2.10 โจทย์ปัญหาการบวกมาถึงโจทย์ปัญหาแล้วนะคะ โจทย์ปัญหาก็จะเป็นตัวหนังสือนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่เหมาะกับ พวกเราบางคนที่ยังสะกดไม่คล่องเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเอาเนื้อหานี้มาสอนให้หนูเพิ่มเมื่อหนูอ่านคล่องแล้วนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ ฟังไปก่อน ทำความเข้าใจไปก่อนเนาะว่าโจทย์ปัญหามันเป็นยังไง ทีนี้มาดูข้อ1 เติมตัวเลขเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เขามีกระถางใช่ไหมคะ ที่ปลูกต้นหอมเนี่ยมีต้นหอมอยู่2ต้น นี่คือต้นหอมเนาะ ต้นผักชีอีก6ต้น 1 2 3 4 5 6 มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น นี่คือโจทย์ปัญหา มาดูที่โจทย์ถาม มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น โจทย์ถามจะมีคำว่ากี่ มักจะมีคำว่ากี่นะคะ นั่นคือโจทย์ถาม ทีนี้โจทย์บอก เวลาโจทย์บอกมักจะมีตัวเลขจำไว้นะคะ ถ้าโจทย์ถามจะมีคำว่ากี่ กออีกีไม่เอกีเนี่ย กออีกีไม่เอกีเห็นไหมคะ แต่ถ้าเวลาโจทย์บอกมักจะมีตัวเลข เขาบอกว่ามีต้นหอม2ต้น เนี่ยโจทย์บอกมักจะมีตัวเลขแบบนี้ และมีต้นผักชี6ต้น ประโยคสัญลักษณ์ เราก็เอาตัวเลขมาเลยค่ะ เขียนตัวเลขก่อนเลย2ทั้งหมด ทั้งหมดก็คือรวม ก็คือบวกนั่นเอง ต้นผักชี6ต้น เท่ากับกี่ กี่ก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งยังไม่ได้หาคำตอบ โอเคไหมคะ ฉะนั้นด้านล่างเขาบอกตอบตอบ มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดหนูก็เอา2บวก6เท่ากับเท่าไหร่ 6ไว้ในใจยกมือขึ้นมา2นิ้ว 6 7 8 มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด8ต้นนั่นเอง โอเคเนาะ ต่อไปเป็นข้อ 2.10 นะคะ โจทย์ปัญหาการบวก เรามาดูข้อ 2 เขาบอกแก้โจทย์ปัญหา 2.1 พ่อมีมะละกอสุก3ผล มะละกอดิบ3ผล พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล ทีนี้มาดูโจทย์ถาม โจทย์ถามก็จะมีคำว่ากี่ใช่ไหมคะ พ่อมีมะละกอกี่ผลนี่คือโจทย์ถาม โจทย์บอกมักจะมีตัวเลข พ่อมีมะละกอสุก3ผล มีมะละกอดิบ3ผล ประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้3ทั้งหมดก็คือรวมใช่ไหมคะ รวมทั้งหมด3บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โอเค ตอบตอบ ทีนี้หาคำตอบมา พ่อมีมะละกอทั้งหมด3บวก3เป็น6โอเค เป็น6นะคะ เลขเหมือนกันบวกกันง่ายๆเนาะ ทีนี้มาดูข้อ 2.2 ครูมีเมล็ดถั่วเขียว5ถุง ซื้อมาเพิ่ม3ถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง ทีนี้คุณครูบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่า โจทย์ถามมักจะมีคำว่ากี่ ฉะนั้นบรรทัดนี้ คือโจทย์ถาม เขียนตามเลย โจทย์ถามถามว่า ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง ทีนี้โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกมักจะมีตัวเลขโจทย์บอกอันแรกเอามาเลยเนี่ย อันแรก อีกบรรทัดหนึ่งที่โจทย์บอก ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้5บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คำตอบ ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด5ไว้ในใจยกมือมา3นิ้ว5แล้วก็6 7 8โอเค ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด8ถุงนั่นเอง โอเคนะคะ เขียนตามคุณครูเลยนะ คุณครูไปต่อแล้วค่ะ ต่อไปข้อ3เขาบอกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เขาบอก 3.1 มีคนทำความสะอาดห้องเรียน9คน มีคนอาสาช่วยเพิ่มอีก1คน มีคนทำความสะอาดทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ9บวก1เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็หาคำตอบ9บวก1ได้เท่าไหร่ 9ไว้ในใจ 1ขึ้นมา 9 แล้วก็10 เขียนคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วลงนำมาเขียนด้านล่าง เขียนด้านล่างเลยนะคะ เขียน2ที่นะ ต่อไปข้อ 3.2 เขาบอกหน้าโรงอาหารมีคนยืนอยู่4คน คนนั่ง3คน มีคนยืนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์เขาบอกว่าหน้าโรงอาหารมีคนยืนอยู่4คน นั่งอีก3คน หน้าโรงอาหารมีคนทั้งหมดกี่คนทั้งหมดก็คือบวก ฉะนั้น4บวก3ได้เท่าไหร่ 4ไว้ในใจยกมือ3นิ้ว 4 5 6 7 ได้เท่ากับ7ตอบ7นะคะ ข้อ 3.3 ใบบัวซื้อขนม5ชิ้น แม่ค้าแถมให้อีก1ชิ้น ใบบัวมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าใบบัวซื้อขนมมา5ชิ้น เขียน5เลย แม่ค้าให้อีก1ชิ้น เขียนไว้เลย เขียน1เลย ใบบัวมีขนมทั้งหมด คำว่าทั้งหมดก็คือ บวกนั่นเอง ทั้งหมดกี่ชิ้น เท่ากับ5ไว้ในใจมือขึ้นมา1นิ้ว5แล้วก็6โอเค ทีนี้คำตอบตอบว่าใบบัวมีขนมทั้งหมด6ชิ้น โอเคนะคะ ต่อไปข้อ 2.11 การสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ทีนี้เป็นการสร้างโจทย์ละ ข้อที่1เขาบอกขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก1เส้น และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถาม2เส้น เมื่อกี้ครูบอกว่าโจทย์บอกมักจะมีคำว่าอะไรคะ มีตัวไหนให้สังเกต มีตัวเลขให้สังเกต ฉะนั้นอันไหนที่เป็นโจทย์บอกให้หนูขีด1เส้น เรามาดูเลยโจทย์ปัญหาเขาบอกว่า ในห้องสมุดมีนักเรียนชาย4คน อันนี้มีตัวเลข อันนี้โจทย์บอกหรือโจทย์ถาม โจทย์บอกนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น ปึ๊บ และนักเรียนหญิง3คน อันนี้ก็มีตัวเลข แสดงว่าอันนี้โจทย์บอกหรือโจทย์ถาม โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอก มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะ มีคำว่ากี่ คำว่ากี่ โจทย์บอกหรือโจทย์ถาม โจทย์ถามนะคะ ฉะนั้นโจทย์ถามขีดเส้นใต้2เส้น โอเค ทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกโจทย์ปัญหา ทีนี้ดู เขาบอกบนโต๊ะมีหนังสือนิทาน6เล่ม มีตัวเลขแสดงว่าเป็นโจทย์บอกหรือโจทย์ถาม โจทย์บอกนะคะ เขียนขีด1เส้น และหนังสือการ์ตูน1เล่ม มีตัวเลขอีกแล้ว โจทย์บอกหรือโจทย์ถามคะ โจทย์บอกนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มมีคำว่ากี่เป็นโจทย์บอกหรือโจทย์ถาม โจทย์ถามนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้น เขาบอกข้อ2เขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เรามาดูเขาบอกว่า มีกระติกน้ำบนโต๊ะ7ใบ วางเพิ่มอีก3ใบ เราจะตั้งโจทย์ถามว่ายังไง ง่ายๆเลย ข้อต่อไป เขาบอกมีไม้กวาด3อัน แขวนเพิ่มอีก2อัน ทีนี้มาดูข้อต่อไป เขาบอกมีดินสอเหลาไปแล้ว4แท่ง ยังไม่ได้เหลาอีก4แท่ง โอเค เขียนตามเลยจ้า อันนี้พอเข้าใจเนาะ ต่อไป ข้อที่3สร้างโจทย์ปัญหาการบวก เขาให้ประโยคสัญลักษณ์เรามา แล้วให้เราสร้างโจทย์นะ ประโยคสัญลักษณ์บอก5บวก4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้มาดูโจทย์ปัญหาการบวกกัน เขาบอกมีคนบนรถเรามานับคนบนรถอยู่กี่คน 1 2 3 4 5 5 คนเขียน5ลงไป ขึ้นมาอีก4คน นี่กำลังวิ่งขึ้นอีก4คน มาดูต่อไป โจทย์ปัญหาที่ให้มาคือ7บวก1โอเค ตามคุณครูเลย ทีนี้โจทย์ปัญหาให้มา1บวก4อันนี้เราสร้างเองโดยที่ สร้างมาจากไหนก็ได้ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอันนี้คุณครูพาเขียนดีกว่าเนาะบางคนยังอาจจะยังไม่คล่อง เดี๋ยวคุณครูพาทำเลยดีกว่า โอเค ไม่ทันก็กลับไปดูนะคะ แล้วก็สต็อป แล้วก็หยุด แล้วก็เขียนตามได้เลย โอเค ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เขาบอกเติมตัวเลขลงใน อิฐก้อนใหญ่ๆนี้เนาะ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ของจำนวนตามตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือ2บวก2ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ4 2บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ3และ4บวก3ได้เท่ากับ7นี่คือความสัมพันธ์ โอเคนะคะ ทีนี้มาดู ที่เขาให้เราทำเนาะ เรามาดูก่อน เรามาดูฝั่งนี้ก่อน เขามีแม่ให้คือ3ใช่ไหมคะ มีลูกออกมาคือ0แล้ว0บวกอะไรได้เท่ากับ3คะ0บวก3เท่ากับ3โอเคนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้2บวก3ทีนี้2บวก3 2บวก3ได้เท่าไหร่3บวก2 3ไว้ในใจ3 4 5 5ได้เท่ากับ5 ได้แม่มันมาแล้วทีนี้ เราก็จะมาหาแม่ตัวสุดท้ายด้านบน เป็น5บวก3ใช่ไหมคะ5บวก3 5ไว้ในใจยกมือมา3นิ้ว5แล้วก็6 7 8ตรงนี้8เสร็จแล้ว1อัน ต่อไป เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนมีแม่คือ3ใช่ไหมคะมีลูกคือ3อีกเหมือนกัน เราจะเอาอะไรบวกกันแล้วได้3 3บวกอะไรได้3 3บวก0ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้มีลูกของมันอยู่2ตัวทีนี้เราหาแม่ให้มัน2บวก1 2บวก1เป็นเท่าไหร่2แล้วก็3ได้3นะคะทีนี้ตรงกลาง แม่ตรงกลางทีนี้ก็ลูกอยู่ด้านข้างชี้ออกมา เห็นไหมตามความสัมพันธ์เลย ก็จะเป็น1บวก0 1บวก0ได้ 1หรือ0ได้1นะคะ โอเคทีนี้เราก็จะมาหาแม่ตัวต่อไป ชี้ออกมาเลยใช้ดินสอทำเหมือนคุณครูเลยนะคะจะได้เข้าใจด้วย ชี้ออกมาเลยทีนี้ก็จะเป็น3บวก1 3บวก1เป็น3แล้วก็4โอเค ทีนี้ก็หาแม่ของตัวนี้ ชี้ออกมา มีลูกของมันก็คือ1บวก3 1บวก3กับ3บวก1มีค่าเท่ากันเลยแค่สลับกันเฉยๆได้4เหมือนกันทีนี้หาแม่ตัวสุดท้ายด้านบน4บวก4เลขคู่บวกกันเนาะ4บวก4เป็น8นั่นเองโอเค ต่อไปอันสุดท้ายคุณครูกำหนดให้ลูกมัน2 1 0ทีนี้2บวก1จะได้เท่ากับแม่ตัวนี้2บวก1เป็น3ทีนี้แม่ตัวนี้ก็จะเป็นลูก2ตัวนี้บวกกัน1บวก0 1บวก0ได้1ทีนี้แม่ด้านบน เอามาบวกกัน3บวก1เป็น4โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต่อไปเป็นการบ้านนักเรียนขาเราเหลือเวลาเสาร์อาทิตย์ถ้าใครทำไม่เสร็จทำไม่ทัน เราไปทำเสาร์อาทิตย์ได้ อย่าให้บอกว่าคุณครูให้งานเยอะจังเลยผมทำไม่ทันหนูทำไม่ทันค่ะ เรามีเสาร์อาทิตย์นะคะลูกเสาร์อาทิตย์เราทำแล้วเราก็ส่งคุณครูได้เนาะ ทีนี้เขาบอกให้นักเรียนเขียนการบวกเลขที่มีผลบวกไม่เกิน10คุณครูจะให้หนูบวกเลขแล้วให้ทำใส่ในสมุดคณิตศาสตร์เล่มนี้ เล่มที่เราทำอยู่เปิดสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ลงไปวันศุกร์ที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 64 ขึ้นหัวข้อการบวกเลขที่มีผลบวกไม่เกิน 10 จากนั้น เขียนตัวเลขลงไปเลยค่ะ เหมือนคุณครูเลย ตีเส้น2เส้น เราจะบวกเลขทั้งหมด 20 ข้อ แน่ ตัวเลขไม่เกิน 10 นะคะ นี่ ฉะนั้น หยุด stop แล้วก็เขียนลงไปแล้วค่อยหาคำตอบ อย่าทำทีละข้อนะคะ อย่าเขียนทีละข้อไม่งั้นมันจะช้า ให้หนูเขียนโจทย์ตามคุณครูเนี่ยลงในสมุดให้เสร็จก่อน จากนั้นหนูก็ไปนั่งวางดินสอแล้วใช้นิ้วใต้เต็มที่เลย โอเคนะคะ นี่คือการบ้านสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ใครที่ยังทำงานไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จนะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนทุกคนให้ตั้งใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันจันทร์สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย